Ultra High Speed Internet จาก True Online โทร 1686
กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
ภายหลังจากการประมูลคลื่นความถี่ 3G ครั้งประวัติศาสตร์ของไทยเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา กสทช.และกทค.ได้เดินหน้าอย่างต่อเนื่องในการกำกับดูแลด้านกิจการโทรคมนาคมและได้แสดงเจตนารมณ์ในการที่จะคุ้มครองผลประโยชน์สูงสุดต่อประเทศและต่อประชาชนคนไทยทุกคนจากการประมูลคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ โดยล่าสุดนะครับพันเอกดร.เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณรองประธานกสทช.และประธานกทค.ได้แถลงข่าวถึงแนวทางในการคุ้มครองผู้ใช้บริการซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 6 ข้อ
คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทค.จึงขอประกาศเจตนารมณ์ต่อสาธารณชนในการคุ้มครองผู้ใช้บริการดังนี้ 1. จะกำกับดูแลอัตราค่าบริการทั้งประเภทเสียงและข้อมูลของบริการ 3G บนย่านความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ให้ลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละ 15 ถึง 20 ของอัตราค่าบริการในปัจจุบัน 2. จะกำกับดูแลให้คุณภาพการให้บริการเป็นไปตามประกาศกสทช.เรื่องมาตรการของคุณภาพการให้บริการโทรคมนาคมประเภทข้อมูลสำหรับโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่อย่างเคร่งครัด และให้มีมาตรการติดตามคุณภาพของการให้บริการอย่างต่อเนื่อง 3. จะกำกับดูแลให้ผู้รับใบอนุญาตจัดทำแผนความรับผิดชอบต่อสังคม หรือ Corporate Social Responsibility CSR และแผนคุ้มครองผู้บริโภคก่อนเริ่มให้บริการ รวมทั้งให้มีมาตรการติดตาม การดำเนินการของผู้รับใบอนุญาตให้เป็นรูปธรรมมากที่สุด 4. จะมีการตรวจสอบพฤติกรรมการเสนอราคาของผู้เข้าร่วมการประมูลในระหว่างการประมูลคลื่นความถี่ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2555 เพื่อให้เกิดความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพื่อประกอบการพิจารณาออกใบอนุญาตต่อไป 5. จะมีการปรับปรุงกระบวนการรับเรื่องและพิจารณาเรื่องร้องเรียนตามประกาศกทช.เรื่อง การรับเรื่องร้องเรียนและกระบวนการพิจารณาเรื่องร้องเรียนพ.ศ. 2549 โดยเน้นกระบวนการในการพิจารณาและแก้ไขปัญหาของประชาชนให้ทันท่วงที 6. จะมีการใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ตามประกาศกสทช.ว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมและผู้ร้องเรียนพ.ศ. 2555 ให้เกิดประสิทธิภาพและสร้างความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
ในด้านการกำกับดูแลอัตราค่าบริการทั้งประเภทเสียงและข้อมูลของบริการ 3G บนย่านความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์จะส่งผลดีต่อผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ 3G โดยรวมทั้งประเทศให้ได้รับประโยชน์จากการมีค่าบริการที่ถูกลงหรือสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ซึ่งเป็นผลจากต้นทุนในการให้บริการที่ลดลงและระดับการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นในตลาด วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์สักนิดครับกับโครงการ Unique Running อยุธยา Half Marathon การแข่งขันวิ่งมาราธอนณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากิจกรรมนี้ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อนำรายได้มาสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์สำหรับดูแลรักษาพื้นที่ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา Cyber City ขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยจัดขึ้นในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทไดอิจิคิคากุประเทศไทยจำกัดที่หมายเลข 02 949 2855 หรือที่ www.uniquerunning.org ได้แล้ววันนี้ครับ การเปลี่ยนผ่านจากสิ่งเก่าสู่สิ่งใหม่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอในโลกของเทคโนโลยีในเรื่องของ 3G ก็เช่นเดียวกันครับด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นนำมาซึ่งประโยชน์ที่สามารถแปรเปลี่ยนไปสู่การพัฒนาประเทศได้หลายรูปแบบเริ่มต้นจากตัวเราจงใช้เทคโนโลยีอย่าให้เทคโนโลยีใช้เราวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ